สวัสดีค่ะขอต้อนรับสู่ช่องเหลืองอ๋อยสปอยหนัง วันนี้จะมารีวิวหนังเรื่อง The Dark Valley 2014 เรื่องราวของหมู่บ้านสุด dark กับธรรมเนียมพิธีแต่งงานยุคกลาง ที่เจ้าสาวก่อนเข้าเรือนหอจะต้องให้ผู้ปกครองหมู่บ้านเปิดซิงเป็นคนแรกก่อน รวมถึงการกลับมาแก้แค้นไล่ฆ่าล้างตระกูลเฮียที่กดขี่คนในหมู่บ้าน ก่อนรับชมรับฟังเก็บค่าบัตรคนละ1ไลค์นะคะ
ฉากแรกสุดมีคนกำลังไล่ล่าหนุ่มสาวที่กำลังหลบซ่อนอยู่ภายในห้องใต้ดินในบ้านแห่งหนึ่ง สุดท้ายทั้งสองคู่รักก็ได้ถูกตามล่าและค้นพบจนได้ทำให้ทั้งสองถูกลากออกมา ตัวผู้ชายถูกซ้อมจนเลือดอาบแล้วก็เอาไปแขวนในขึงกับไม้กางเขน ส่วนผู้หญิงก็ถูกลากไปข่มขืน เธอสาบานกับตัวเองว่าเธอจะกลับมาล้างแค้นให้ได้ ตัดภาพต่อมามีชายแปลกหน้าคนหนึ่งกำลังอยู่บนหลังม้ากำลังขี่ม้าเข้ามาในเมืองหมู่บ้านแห่งหนึ่ง หมู่บ้านแห่งนี้ปกครองโดยเศรษฐีผู้นำชุมชนชื่อว่าโอเบรนเนอร์ ส่วนเหล่านี้ก็เป็นลูกชายของเขาชื่อฮานฮูเบิร์ต ออตโต แล้วก็ลูดอฟ ดูเหมือนว่าพวกนี้จะเป็นผู้ทรงอิทธิพลในหมู่บ้าน คนที่ชื่อฮานก็ถามชายแปลกหน้าว่าเฮ้ยมึงมาทำอะไรที่นี่วะ ส่วนชายแปลกหน้าก็แนะนำตัวว่าชื่อไกเดอร์ เป็นช่างภาพ เขาอยากจะมาพักในหมู่บ้านในช่วงฤดูหนาว แล้วเขาก็โยนเงินของมีค่าให้กับผู้ทรงอิทธิพล เพื่อที่จะขอพักที่หมู่บ้านแห่งนี้ ผู้ทรงอิทธิพลก็ดูเหมือนจะไม่เชื่อว่าเป็นช่างภาพ ก็เลยบอกให้กับไกเดอร์ว่า เฮ้ยมึงลองถ่ายรูปสักรูปสิ ไกเดอร์ก็ถือกล้องออกมาแล้วถ่ายรูปให้พวกเขาดู หลังจากนั้นผู้เฒ่าเบรนเดอร์ก็อนุญาตให้ไกเดอร์เข้าพักได้ แล้วก็ลูกชายของพวกเขาก็พาไปยังบ้านแห่งหนึ่ง เป็นบ้านของเกเดรีน เพื่อมาเข้าพักยังบ้านของเธอ ขณะเดียวกันพวกพี่น้องเบรนเนอร์ก็อยากจะโชว์ power ให้กับไกเดอร์ ก็เลยเรียกลูกสาวของแกนเดรีนมาบีบคอ ลูกสาวของแกนเดรีนชื่อว่าลูซี่ ดูสีหน้าคงน่าภูมิใจน่าดูเลยไอ้หน้าตัวเมีย จากนั้นไกเดอร์ก็เข้ามาพักที่บ้านของแกนเดรีนกับลูซี่ แล้วเขาขอตัวเข้าไปในคอกม้า เอาอะไรบางอย่างซ่อนไว้ในคอกม้า ต่อมาไกเดอร์ก็มาร่วมรับประทานอาหารกับสองแม่ลูก และเขายังเปิดเผยอีกว่าเขาเป็นคนอเมริกัน และไกเดอร์ยังบอกอีกว่าเขาพูดภาษาเยอรมันคล่องเพราะแม่ของเขาเป็นคนเยอรมัน เขามาที่นี่เพื่อถ่ายรูปอัลบั้มภาพฤดูหนาว ไกเดอร์ก็ถามต่ออีกว่าไอ้พวกนั้นมันเป็นใคร แกนดรีนก็ตอบไปว่าพวกนั้นมันเป็นพวกตระกูลเบรนเนอร์ เป็นพวกใจโฉดที่ชอบข่มเหงชาวบ้าน ซึ่งมีอิทธิพลในหมู่บ้านนี้ ต่อมาไกเดอร์ก็นั่งดูรูปล็อกเก็ตของใครบางคน ด้วยความเศร้าหมอง ขณะที่ไกเดอร์กำลังจะเข้านอนนั้นก็แอบเห็นลูซี่กำลังแอบเข้าไปในคอกม้า เธอแอบนัดผู้ชายที่ชื่อว่าลูคัส เขาทั้งสองนัดกันมาสวีวีวีกันทำให้เรารู้ว่าเป็นคู่รัก กันที่จะแต่งงานกัน แต่ทั้งสองก็ดูเหมือนกังวลอะไรบางอย่างกับอนาคตของพวกเขา วันต่อมาลูซี่ ผู้ซึ่งไม่เคยเห็นกล้องมาก่อน ก็เลยนำกล้องของไกเดอร์มาดู แล้วก็เอารูปของทางด้านของไกเดอร์ที่มีรูปเขากับแม่ของเขามาดูด้วย เธอยังถามอีกว่า ทำไมมีแต่รูปเขากับ แม่ของเขาทำไมไม่มีรูปพ่อ ไกเดอร์ก็บอกว่าพ่องตายแล้ว ไกเดอร์ก็แสดงความมีน้ำใจด้วยการที่ช่วยเหลืองานบ้านกับลูซี่ ช่วยเขาผ่าฟืนเพื่อก่อไฟ และไปช่วยซื้อของ ที่ตลาดกับลูซี่ ต่อมาไกเดอร์มาที่ร้าน ก็ได้มาเจอกับพวกพี่น้องเบรนเนอร์ แล้วพวกพี่น้องเบรนเนอร์ ก็เดินมาหาลูซี่ ยื่นเหล้าให้กับลูซี่กิน แต่ทางด้านของ ไกเดอร์ก็เข้ามาแทรกบอกว่าเธอไม่ดื่ม สุดท้ายแล้วไอ้พวกพี่น้องไกเดอร์มันเหี้ย มันเอาเหล้ากรอกปาก ไกเดอร์ พวกพี่น้องเบรนเนอร์ ไม่มีใครกล้าหือ เพราะพวกมันมีอิทธิพลในหมู่บ้านแห่งนี้ ต่อมาทั้งสองก็ซื้อของกลับบ้าน ลูซี่ก็ขอร้องให้ไกเดอร์ออกจากหมู่บ้าน เพราะเป็นห่วงความปลอดภัย จากพวกพี่น้องเบรนเนอร์ แต่ดูเหมือนว่าไกเดอร์จะไม่สนใจและจะอยู่ในหมู่บ้านนี้ต่อไป วันต่อมาไกเดอร์มาเก็บภาพบรรยากาศของหุบเขา และได้เห็นไม้กางเขนขนาดใหญ่ ต่อมาเขาก็ขี่ม้าผ่านโบสถ์แห่งหนึ่ง ซึ่งมีหลวงพ่อกำลังยืนดูอยู่ ต่อมาไกเดอร์ก็กลับมาที่บ้าน และได้ข่าวว่าลูซี่กับลูคัสกำลังจะแต่งงาน เธอจึงขอให้ไกเดอร์ถ่ายรูปคู่แต่งงานให้เขาหน่อย ไกเดอร์ก็ไม่ปฏิเสธน้ำใจ โดยการที่เขาจัดฉาก จัดแสงเพื่อที่จะให้ถ่ายรูปคู่แต่งงานของลูซี่กับลูคัสออกมาให้ดีที่สุด ตัดภาพต่อมาเมื่อฤดูหนาวมาถึงคนงานกำลังตัดไม้ในป่ากันอย่างแข็งขัน พวกเขาตัดไม้จากเขาแล้วก็สไลด์ลงมา ระหว่างที่พี่น้องเบรนเนอร์กำลังทำงานกันอยู่นั้น เอ็ดดี้เบรนเนอร์ ก็ทำการตัดไม้แล้วสไลด์ลงมา แล้วทันใดนั้นเสียงมันก็เงียบลงไป และ ก็ไม่ได้เสียงของเอ็ดดี้เบรนเนอร์ ในขณะเดียวกันก็ มีเสียงไม้สไลด์ลงมาเป็นศพของเอ็ดดี้เบรนเนอร์ที่สไลด์ลงตามมาตายห่าแล้วนั่นเอง ใครกันแน่ที่ฆ่าเขา ต่อมาระฆังของหมู่บ้านก็ดังขึ้นเพื่อเรียกชาวบ้านมารวมตัวกัน ทุกคนในหมู่บ้านรวมถึงพ่อของเขา ตระกูลเบรนเนอร์ก็ได้มารวมตัวกันเพื่อไว้อาลัยเป็นครั้งสุดท้ายต่อการ ตายของเอ็ดดี้เบรนเนอร์นั่นเอง ส่วนไกเดอร์ก็มองอยู่ห่างๆ วันต่อมาเป็นวันงานแต่งของลูซี่ แต่ดูเหมือนว่าครอบครัวดูเหมือนจะไม่ค่อยมีความสุขเท่าไหร่ ไกเดอร์ได้นำรูปแต่งงานของทั้งสอง มาให้ ในขณะเดียวกันพ่อ กับแม่ของลูคัสและลูซี่อยากจะให้ยกเลิกพิธีแต่งงาน แต่บาทหลวงประจำตำบล ไม่ยอม ให้พิธีแต่งงานยกเลิกให้ดำเนินตามคำสั่งของ พวกตระกูลเบรนเนอร์
รูซี่กับลูคัสออกมาคุยกันรูซี่เกลี้ยกล่อมให้ลูคัสหนีไปจากที่นี่แต่ลูคัสเป็นห่วงพ่อแม่ของเขาดูเหมือนว่าการแต่งงานในหมู่บ้านแห่งนี้เป็นเรื่องน่ากลัว ในขณะที่ไกเดอร์ก็เฝ้ามองพวกเขาอยู่ จากนั้นไกเดอร์ก็ไปหยิบล็อกเก็ตขึ้นมาดูด้วยความเครียดแค้นอะไรบางอย่าง วันต่อมารูดอฟเบนเนอร์ออกมาล่าสัตว์เพียงลำพัง ระหว่างที่กำลังล่ากวางทันใดนั้น ก็มีเสียงอะไรบางอย่างทำให้กวางตกใจหนีไป รูดอฟจึงค่อยๆเดินเข้าไปดูทันใดนั้น เขาก็ได้เหยียบใส่ขนไก่กับดักทำให้ไม้กับดักที่แหลมคมฟาดแทงทะลุตาสองข้างอย่างรุนแรงเขาร้องโหยหวนด้วยความเจ็บปวด ทำให้ถึงกับตาบอดและเดินโซซัดโซเซจนตกผาลงมาตายในที่สุด เหมือนว่ารูดอฟจะหายไปนานพี่น้องเบนเนอร์ที่เหลือ จึงออกตามหาถึง3 วันแต่ก็ยังไม่เจอ ตัดภาพต่อมาไกเดอร์กำลังเก็บข้าวของเพื่อที่จะออกเดินทางเขาได้ไปเอาของที่ซ่อนในคอกม้าปรากฏว่าเป็นปืนเมื่อรูซี่เห็น จึงบอกกับไกเดอร์ว่าพวกเบนเนอร์ไม่อนุญาตให้คนในหมู่บ้านพกปืนไกเดอร์บอกกับรูซี่ว่าพวกพี่น้องเบนเนอร์กำลังจะมาตามล่าเขาจึงต้องรีบเผ่นออกไปตอนนี้ก่อน ในที่สุดก็เจอศพลูดอกพี่น้องเบนเนอร์เรียกประชุมอีกครั้งและไปตามสืบสวนที่บ้านของรูซี่เพราะสงสัยว่าไกเดอร์เป็นคนฆ่าลูกของเขาอีกคนแต่ไกเดอร์ได้เผ่นไปแล้วนั่นเอง แม้ว่าในหมู่บ้านกำลังวุ่นวายที่พี่น้องเบนเนอร์ค่อยๆโดนเก็บไปทีละคนแค่ตระกูลเบนเนอร์ก็สั่งให้มีการดำเนินการแต่งงานของรูซี่ต่อไป คนในหมู่บ้านทยอยไปร่วมงานแต่งที่โบสถ์ตัดภาพมาที่ไกเดอร์ไม่ได้ไปไหนไกลเขาถือปืนรออะไรบางอย่างอยู่บนเขามาถึงพิธีงานแต่งจึงทำให้รู้ว่าพิธีการแต่งงาน โดยธรรมเนียมยุคกลางแล้วเจ้าสาวของคนในหมู่บ้านที่จะแต่งงานจะต้องโดนเปิดซิงจากผู้ปกครองหมู่บ้านก่อน มันธรรมเนียมเหี้ยอะไรวะเนี่ยครับจึงทำให้เรารู้ว่าทำไมครอบครัวของรูซี่และลูคัสถึงไม่อยากเข้าพิธีแต่งงาน คือสรุปว่าพวกพี่น้องเบนเนอร์ต้องเปิดซิงลูซี่ก่อนที่เข้าหอกับลูคัส นั่นเองพิธีส้นตีนอะไรครับเนี่ยยะ หลังพิธีงานแต่งจบลงไกเดอร์ฉวยโอกาสเข้าไปในโบสถ์ พร้อมกับถือปืนคู่กายเข้าไปหาหลวงพ่อเพื่อสารภาพบาปไกเดอร์สารภาพว่าเขาคือคนที่ฆ่าสองพี่น้องเบนเนอร์เอง จากนั้นไกเดอร์ก็หยิบล็อกเก็ตออกมาให้บาทหลวงดูภาพได้ย้อนกลับไปทำให้บาทหลวงหวนคิดถึงความชั่วของตัวเองในอดีตเมื่อ 20 ปีก่อน เขาคือหนึ่งในคนที่ข่มขืนแม่และฆ่าพ่อของไกเดอร์ ซึ่งแม่ของเขาชื่อจริงว่ามาเรีย ภาพย้อนกลับไปยังอดีตภูมิหลังของครอบครัวมาเรียตอนยังเด็กครอบครัวของเธอลำบาก และอดอยากเป็นอย่างมาก พวกเขาได้มาเจอกับพวกเบนเนอร์ที่ให้ข้อเสนอที่ยากลำบากนั่นคือเอาลูกสาวแลกกับที่พักและอาหาร เพื่อให้สามารถประทังชีวิตครอบครัวได้ โดยที่เมื่อมาเรียโตเป็นสาวแล้วก่อนที่จะแต่งงาน พวกเบนเนอร์จะต้องพาไปเปิดซิงตามธรรมเนียมก่อนก็ไม่รู้เหมือนกันธรรมเนียมที่อะไร ซึ่งฟรานเป็นคู่รักของมาเรียหรือว่าพ่อของไกเดอร์นั่นเองได้พาหนีในวันที่จะถูกเปิดซิงแต่ก็ทำไม่สำเร็จในต้นเรื่องนั่นเอง หลังจากที่ฟรานและมาเรียไปหลบซ่อนในโรงแรมแห่งหนึ่ง ซึ่งพวกเขาจ่ายเงินค่าที่พักให้กับเจ้าของโรงแรมแต่เจ้าของโรงแรมกลับทรยศบอกที่ซ่อนของทั้งคู่จนพวกเบนเนอร์ตามหาจนเจอและฟรานก็ถูกจับซ้อม และลากมาประจานขู่ให้คนในหมู่บ้านไม่กล้าฝ่าฝืน พวกเบนเนอร์ส่วนมาเรียก็ถูกจับตัวไปในขณะเดียวกันมาเรียก็ได้จังหวะที่เผลอผลักพวกเบนเนอร์ตกม้าแล้วควบม้าหนีไปได้ซึ่งสภาพมาเรียตอนนั้นโดนพวกเบนเนอร์ถูกข่มขืนไปแล้วนั่นเอง มาเรียแม่ของไกเดอร์ตอนนั้นสามารถหนีจากพวกเบนเนอร์ระยำมาได้แต่แล้วครอบครัวพ่อแม่ของมาเรียก็ไม่รอด เพราะพวกเบนเนอร์โกรธเป็นอย่างมากกลับไปฆ่าพ่อแม่ของมาเรียแล้วจับฟรานพ่อของไกเดอร์ขึงประจานจนตายคาไม้กางเขน ซึ่งบาทหลวงนั้นก็มีส่วนในเหตุการณ์นี้ในการสนับสนุนธรรมเนียมยุคกลางสุดเหี้ยในวันนั้นทันใดนั้นเองไกเดอร์ก็ชักปืนออกมาพร้อมกับลั่นไกยิงแสกหน้าหลวงพ่อตายหาคาโบสถ์เพื่อให้ชดใช้ความชั่วที่ทำกับครอบครัวไกเดอร์อย่างสาสม ท่ามกลางงานเลี้ยงฉลองงานแต่งของลูซี่นั้น มีเพียงพวกเบนเนอร์เท่านั้น ที่เต้นรำกันอย่างสนุกสนานลูซี่ถูกพวกเบนเนอร์ลวนลาม ทำให้ลูคัสเจ้าบ่าวของลูซี่ออกมาเพื่อปกป้องแต่ก็โดนพวกเบนเนอร์ซ้อมต่อจากนั้น พวกเบนเนอร์ก็ลากลูซี่ไปเพื่อที่จะนำไปรุมเปิดซิงตามธรรมเนียมยุคกลางส้นตีนที่ผู้ปกครองหมู่บ้าน จะต้องเปิดซิงสาวที่จะเข้าเรือนหอแต่งงานวันแรกนั่นเอง ต่อมาพวกพี่น้องเบนเนอร์ก็พาลูซี่ขึ้นหลังม้าเพื่อที่จะพาไปเปิดซิงหมู่แต่ระหว่างทางนั้นไกเดอร์ยืนดักรออยู่ทันใดนั้นไกเดอร์ก็ชักปืนขึ้นมาจ่อพวกเบนเนอร์ให้ปลดอาวุธและบอกให้ลูซี่หนีกลับไปหาครอบครัวต่อจากนั้นไกเดอร์ก็นัดท้าดวลปืนกับพวกไกเดอร์ในวันรุ่งขึ้นที่กระท่อมกลางป่าที่ที่ไกเดอร์บอกกับพวกเบอร์เนอร์ว่าฆ่ารูดอฟพี่น้องของพวกมันตายนั่นเอง รูซี่กลับมาหาครอบครัวและลูคัสคนรักของเธออย่างปลอดภัย ส่วนพวกเบนเนอร์ก็เริ่มหวาดระแวงการกลับมาแก้แค้นของไกเดอร์ ตัดภาพมาที่บ้านครอบครัวของรูซี่ไกเดอร์กลับมาบอกว่าวันพรุ่งนี้เขาจะไปดวลปืนกับพวกเบนเนอร์กลางป่า ต่อจากนั้นไกเดอร์ก็ไปที่โรงแรมที่แม่กับพ่อของเขาเคยไปซ่อนตัวแต่ตอนนั้น เจ้าของโรงแรมรับเงินจากพวกเบนเนอร์แล้วบอกที่ซ่อนพ่อแม่ของไกเดอร์ จึงตามมาแก้แค้นโดนบังคับให้ผัวเจ้าของโรงแรมเอาเหรียญยัดกลืนเข้าไปในปากอย่างทรมาน วันต่อมาพวกเบนเนอร์ชั่วแอบมาก่อนเวลาในช่วงรุ่งสาง โดยไม่สนใจการนัดหมายเวลาดวลปืนตามที่กำหนด พวกเบนเนอร์มาล้อมกระท่อมที่ไกเดอร์นอน รออยู่แต่ไกเดอร์ไหวตัวทันเมื่อได้ยินเสียงจากข้างนอกที่ผิดปกติ ไกเดอร์คว้าปืนเตรียมตั้งรับด้านนอก พวกเบนเนอร์ได้ล้อมกระท่อมไว้รอบด้านทันใดนั้น พวกมันก็ระดมยิงเข้ามาในกระท่อมของไกเดอร์ จากนั้นพวกเบนเนอร์ก็เข้ามาสำรวจในกระท่อมพอเปิดประตูเข้ามา ทันใดนั้นไกเดอร์ที่ซ่อนตัวอยู่ใต้ถุนกระท่อมก็เปิดประตูยิงสวนตาย ฮาเก็ตไปหนึ่ง คราวนี้ก็เปิดฉากยิงกันหูดับตับไหม้ ไกเดอร์มือฉมังกว่าลั่นไกแม่นไล่สอยพวกพี่น้องเบนเนอร์ไปทีละคนพวกเบนเนอร์อย่างกระจอกไกเดอร์จัดไปซะหมดตี้เลยทีเดียว เอาซะตระกูลเบนเนอร์สูญพันธุ์ในที่สุด ไกเดอร์กลับเข้ามาในหมู่บ้านเพื่อที่ตามมาฆ่าเบนเนอร์ตัวพ่อแต่ทันใดนั้น ก็โดนคนในหมู่บ้านบางคนที่ยังภักดีต่อผู้เฒ่าเบนเนอร์ดัก ใช้เหล็กจะขอฟาดเข้าให้ใช้ตะขอเกี่ยวลากไกเดอร์ขึ้นมาเพื่อที่จะสังหารแต่ทันใดนั้นลูคัสตามมาช่วยได้ทันยิงใส่ตายห่าและช่วยไกเดอร์ที่ได้รับบาดเจ็บ แต่ไกเดอร์ยังมุ่งมั่นที่จะตามไปบ้านของผู้เฒ่าเบนเนอร์เพื่อตามไปแก้แค้นต่อไกเดอร์โยนล็อกเก็ตรูปรูมาเรียมของเขาให้กับเบนเนอร์ได้หวนคิดถึงความทรงจำที่เขาเคยทำชั่วกับแม่ของไกเดอร์ไว้ เมื่อผู้เฒ่าเบนเนอร์ถามถึงพวกพี่น้องเบนเนอร์ไกเดอร์จึงตอบเขาว่าพวกมันตายห่าหมดแล้ว ผู้เฒ่าเบนเนอร์บอกกับไกเดอร์ว่าเขาได้ฆ่าพี่น้องต่างมารดาตัวเอง และเปิดเผยว่าไกเดอร์คือลูกของเขาจากการข่มขืนมาเรียในคืนวันแต่งงานนั่นเอง เบนเนอร์ขอให้ไกเดอร์จบชีวิตเขาโดยเร็ว ไกเดอร์ไม่ปฏิเสธคำขอเขาเอาปืนจ่อไปที่ขั้วหัวใจเบนเนอร์และลั่นไกยิงทั้งน้ำตาตายในที่สุด หลังจากที่ไกเดอร์ฆ่าพ่อของเขาแล้ว ก็ไปพักรักษาตัวที่บ้านของรูซี่อยู่3 อาทิตย์ก่อนที่จะออกเดินทางต่อ ซึ่งหมู่บ้านนี้ค่อนข้างแปลก เพราะคนในหมู่บ้านบางส่วนต้องการที่จะลงโทษไกเดอร์เพราะคนในหมู่บ้านนั้นต่างมาสายเลือดของผู้เฒ่าเบนเนอร์ ซึ่งทุกครอบครัวนั้น ก็เคยโดนพิธียุคกลางสุดเหี้ยของตระกูลเบนเนอร์เหมือนกัน จึงมีความผูกพันแบบเครือญาตินั่นเอง แต่อย่างไรก็ตามไกเดอร์ก็เดินทางออกมาจากหมู่บ้านอย่างปลอดภัย หลังจากฆ่าล้างตระกูลเบนเนอร์จนเหี้ยนและทำให้หลังจากนี้หมู่บ้านที่มืดมนกลับมาอยู่อย่างปกติสุขอย่างที่ควรจะเป็นอีกครั้ง การล้างแค้นของไกเดอร์ไม่ใช่เพื่อแม่ของเขาเท่านั้น แต่เป็นการช่วยคนในหมู่บ้านให้หลุดพ้นจากการกดขี่วงจรวิปลาสจากพวกตระกูลเบนเนอร์อีกด้วยนั่นเอง แล้วหนังก็จบ